เป็นจังหวะเตี้ยโดดเป็นจังหวะ
ว้ายมันบ่ได้
อิหยังน่ะ
ท้องเลยล่ะ
ข้าวความบ่
อย่าบอกไปเรื่อยๆ
ท้องแท้เลยแม่เอาอีหลี
โอ้ย
ท้องแท้
แม่นนี่พูดด้วยนั่น
เบนเน่พูดได้เหรอ
บ่หูจักเหรออุ้ยระวังมันของมันของมันของอันนี้มันติดอันนี้มันติด
ของปลอมสิ
หนูไปเลย โอ้ยสูตรเพิ่น
โอ้ ย
โอ้ย มันลาบขี้ไก่พอดี
อัน อันแรกอันนี้อันที่สองอันนี้มันเป็นตาหนาอยู่ อะไร
แต่ว่าโอ้ยมันเหี่ยวเบิดแล้วนั่นน่ะ ยานั่นเด้อ แกให้เบิ่งแหน่เจ้าวะ อยากเห็นเพิ่นว่า
มาเป็นไงตัวละ
อืมอิหยังอ่ะคือตัวใหญ่เด้อ
ยินยินไปละ
กางเกงยีนก็มีเลยซื้อมาเลย โอ้ยเป็นไงจริง
โอ้ยเยอะไปแล้วก็ดี
ใส่หดต้นใหญ่ก็เอาไว้ใส่ได้ตัว
ได้บ่
ขายาว
อืม
เออนี่คืออยู่
เอ้ยใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อย่างงาม
อืมใส่เต้นกองยาวเลย อืม
อันนี้
โอ้ เป็นขี้เป็ดเบิดแล้ววันนี้
นี่ก็ซื้อเสือสีขาวมาให้เลย
มีแต่เสือสีขาว
อืม
สามมือเท่านั้น
อันนี้หยัง
ดำปี
โอ้ย
คือหน่อยเด้
กางเกง
ใส่นอนใส่นอน อิหยังอะไอ้อู้คือหลายแท้
เป็นปีฮัดลูก
แว่นตาค่ะ
อืมโอ้ อู้ของคือหลายเลย
แว่น
ใส่ไหมลองไหม
ให้หนูลองดู
มันคืออีหยังนี่ ล้าง
อันนี้
อื
โอ้ยจะ
ม
นี่ยัง
ซื้ออีหยังมาให้เว้ย เบิ่งเปิ้นคือโอ
อ
อุ้ย้
ยอี
ืม
เอ้ย
อืม
เฮ้ย
มีหอดแหวนมันมีหอดแหวนเพชร
เออ
แนวแต่งหน้าที่นะ
เฮ้อแต่งบ่เป็น
อุ้ย
งัว
คือรู้จักซื้อว่ะ
ซื้อมาจากเมืองนอกนี่
ถูกต้อง
ป่าโท
อืมเบล
พอมันคือเขาท่าแต่ว่า
นี่นี่ของแม่ยาได้นี่
เขาไม่ยา
ของยายลูซี่ได้นี่
ก็ซื้อเสื้อผ้าเขาใจซื้อก็พอดีก็มัน
อืมแล้วหูจักเฮ็ดอ้อ <laughs> ใส่ละอีกอันหนึงล่ะ
อันนี้
<laughs> เออเปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้วส่งไปให้เราเบิ่ง
อืม
ดูแต่แนวอีแต่ว่าคนคือ
อ๋อ
มันคือว่าฝากแต่มึงบ่ได้ของกู
บ่มี
เอ้ามีกระเป๋าตังค์ด้วยเหรอ
ของหนู ไม่มีเงินแล้วให้
เขาเอามาบ่ได้เดี๋ยวเขาเอามาอีก ยังบ่หมดเลยเด้อ jiew บอกว่าช็อกโกแลตยังบ่หมดเลยเบลใส่ไปเบิ่งใส่เบิ่งใส่เบิ่งได้หมวกสองใบแล้วว่ะบิว
ไปซื้อ
ดิหมวกโปเกมอนเด้
นี่
อืม
โอ้โห มาขึ้นโคตรเดือด
เชียร์นี่คือดึงคนมา
แมวบอ
แมวบ่
อันที่ดีสุดคืออันนี้
อืม
อยากได้ขวดน้ำเนี่ยนะ
อืมสิอยู่ได้จักมื้อเนาะนี่
บ่ฮู้
สิบ่ลักเอาซะบ่หมู่ก็เด้อ
มันยังวะ มันไก่
เบิ่งมันดังบ่นี่ไอ้เจ้มันรูปดัง
บ่ดังดอก
เอารูปด้วยลงเฟซกันลงรูปรูปรูปแรงๆเอองั้นหันหน้ามาหันหน้ามา นี่เห็นหน้าคือลิงเลยติ
โอ้ โอ้โอ้จริงจังอย่างคักเลยว่ะอืม
แล้วคนนี้มา
ฝนเพิ่งตก ฝนเพิ่งตกเสร็จแล้วนี่ เปียกอยู่เลย แม่ม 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 แม่มแกแม่ม อืม แกแม่ม เอ้า แกแม่ม อืม อืม แกแม่มาแล้ว แกแม่มาแล้ว แม่ แกแม่มแกแม่ม แกแม่ม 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 อืมแกแม่ม แม่ม แกแม่มแกแม่ม แกแม่มแกแม่ม
เฮ้ย แม่หันมาเลย หันมาเลย ลุงเบียร์เรามาทำอะไรกัน ได้เงินด้วย เออ เกี่ยวเกี่ยว อันนี้หกสิบบาทหกสิบ
อืม
แม่
หาเบลเลย ไป หาเบลเลย ให้เบลเทอาหารไหนไปในเฮียนไป ไป เบลเทอาหารให้แม่มแน่ ไปหาเบลไป ไป หาเบลเลย เบลเทอาหารให้แม่มแน่ เทอาหารให้แม่มแน่ เออ เซินเข้าไป บักเตามาแล้ว ไอ้เต่ามาแล้ว ไอ้เต่ามาแล้ว เล่นนำไอ้เต่าไปแล้วเว้ย <laughs> โอเค กระเบียวเสียบว่ะ
เฮ้ย